ในวันนี้นะคะเราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของดวงอาทิตย์กันเลยค่ะ ประโยชน์ของดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์จะให้แสงนะคะ แสงสว่างนะคะ กับโลกของเรานะคะ ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนนะคะ นอกจากให้แสงสว่างแล้วนะคะ ยังให้ความอบอุ่นนะคะ แสงอาทิตย์อ่อนๆนะคะ ยังให้วิตามินดีกับร่างกายเรานะคะ เด็กๆสามารถที่จะรับวิตามินดีนะคะ ในช่วงที่มีแสงแดดอ่อนๆ ในช่วงเวลา เจ็ดโมงถึง เก้าโมงเช้าได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ พลังความร้อนนะคะ จากดวงอาทิตย์เนี่ยจะช่วยให้ผ้าที่เราตากไว้แห้งได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เมื่อเรานำไปตากแดดนะคะ จะเป็นการฆ่าเชื้อโรคในผ้าได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ ยังช่วยให้เราสามารถถนอมอาหารนะคะ เอาไว้ให้ทานได้ยืดระยะเวลาของอาหารได้นานขึ้นโดยการนำไปตากแดดนะคะ อาหารต่างๆที่ตากแดดจะทำให้เราสามารถเก็บได้นานขึ้นนะคะ เช่นกล้วยตากนะคะ ปลาหมึกแห้งค่ะ ปลาต่างๆนะคะ หมูแดดเดียวค่ะ แล้วก็กุ้งแห้งนะคะ พลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์นะคะ ยังเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ใช้ในการทำนาเกลือนะคะ ผลิตเกลือนะคะ พลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ ยังเปลี่ยนเป็นพลังงานต่างๆ ที่เราสามารถนำมาใช้ได้โดยผ่านแผงโซลาร์เซลล์นะคะ หรือแผงเซลล์สุริยะนะคะ โทษของดวงอาทิตย์นะคะ เมื่อเราสัมผัสกับดวงอาทิตย์นานๆนะคะ จะทำให้อุณหภูมิในร่างกายของเราสูงขึ้น และอาจจะทำให้เราเจ็บป่วยได้เป็นลมแดดนะคะ หรือโรคฮีทสโตรกนะคะ และเมื่อนะคะผิวของเราสัมผัสกับแสงแดดนานๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดเป็นรอยไหม้นะคะ มีปวดแสบปวดร้อนที่ผิวนะคะ ดังนั้นเด็กๆไม่ควรที่จะออกไปอยู่ด้านนอกนะคะ ไปตากแดดนานๆนะคะ เมื่อเราเจอกับแดดนะคะ เป็นระยะเวลานานนะคะ พื้นดินนะคะ ก็จะเกิดความแห้งนะคะ ก็จะเกิดความแห้งแล้งนะคะ ไม่สามารถเพาะปลูกอะไรได้นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ทำงานในหนังสือนะคะ ธรรมชาติรอบตัวนะคะ ในหน้าที่ สิบหก ค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะ วาดภาพหน้ายิ้มนะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่เป็นประโยชน์ของพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ และวาดภาพหน้าบึ้งนะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมภาพที่เป็นโทษของพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ มาดูงานต่อไปนะคะ อยู่ในเล่มเตรียมความพร้อมนะคะ ในหน้าที่ สิบสี่ นะคะ ในหน้านี้ค่ะ ก็ให้เด็กๆระบายสีภาพที่ออกเสียงคล้ายกับภาพในวงกลมนะคะ อ่ะ เด็กๆลองมาออกเสียงพร้อมกันนะคะ ในวงกลมนะคะ หนูนะคะ ด้านนอกนะคะ สิงโต เด็ก งู ดินสอ นะคะ เด็กๆลองฟังเสียงนะคะ แล้วก็ดูว่าภาพไหนนะคะที่ออกเสียงเหมือนกับรูปในวงกลมนะคะ งานต่อไปนะคะให้เด็กฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมือนะคะ โดยการวันนี้จะให้คัดพยัญชนะไทยนะคะ ตัวหอหีบใส่ผ้านะคะ เด็กๆคัดให้สวยงามระบายสีด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ